มาดูอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลนะครับหลังจากที่ครม.อนุมัติเงินประมาณสัก
ครับ
7,000 กว่าล้านบาท
อืม
นะฮะเพื่อสนับสนุนการระบายข้าวในโครงการธงฟ้าก็คือขายข้าวราคาถูกนะครับ
อืม ครับครับ
วันนี้คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมนะฮะเอ่ยชื่อคนนี้ก็คือต้องเรื่องข้าวโดยเฉพาะ
ใช่ฮะคุยเรื่องอื่นไม่เป็นเลย
ออกมา เรื่องอื่นไม่เป็น <laughs> ต้องเรื่องนี้
ไม่เคยคุยเรื่องน้ำท่วมเลยเลย
<laughs> ต้องเรื่องนี้เรื่องเดียวเข้าทางนี้นะฮะ
ครับ
คุณหมอวรงค์ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้นะครับว่า ข่าวนี้เนี่ยนะฮะทำให้ประชาชนเข้าใจว่ารัฐบาลจะนำงบประมาณ 7,000 กว่าล้านบาทนี้มาทำข้าวถุงราคาถูกขายให้กับประชาชนนะฮะแต่ในข้อเท็จจริงท่านผู้ชมท่านผู้ฟังลองฟังดีๆนะฮะ ข้อเท็จจริงเนี่ยนะฮะข้าวถุงธงฟ้าแล้วก็ข้าวถุงราคาถูกชนิดอื่นๆรัฐบาลนี้ทำมาตั้งแต่ปลายปี 54 55 แล้วก็ต่อเนื่องถึงปลายปี 56 แต่เกิดปัญหาข้าวถุงเหล่านี้หายไปจากตลาด
อืม
คณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติหรือว่ากขช.นะฮะก็เลยอนุมัติข้าวสารราคาถูก ตันละ 7,600 บาทเพื่อเอามาทำข้าวถุงเหล่านี้จึงดูเหมือนว่าครม.อนุมัติเงิน 7,100 ล้านบาทมาจ่ายให้กับกระทรวงพาณิชย์เป็นค่าข้าว หากจะจ่ายจริงก็ต้องจ่ายตั้งแต่ปี 55 ถึงต้นปี 56 การที่ครม.เพิ่งอนุมัติเงินก้อนนี้ก็เพราะว่า คณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติปิดบัญชีไม่ลง เนื่องจากสิ้นเดือนสิงหาคมปี 56 มีการตรวจสอบบัญชีและการใช้เงินในโครงการรับจำนำข้าวที่ไม่เกิน 500,000 ล้านบาท แต่โครงการจำนำข้าวของรัฐบาลนี้ใช้เงินไปแล้ว 679,000 ล้านบาทนั่นก็เท่ากับว่าเกินกรอบที่ครม.กำหนดไปเนี่ยนะฮะประมาณ 179,000 ล้านบาทเกินจาก
อืม
500,000 ล้านบาทเนี่ยนะฮะ ในขณะที่กระทรวงพาณิชย์ขายข้าวทำเงินได้เพียง 129,000 ล้านบาทก็เลยขาดอีก 50,000 ล้านบาททำให้มันปิดบัญชีไม่ลง
เออ
นะฮะก็เลยต้องใช้วิธีโยกเงินหลวงจากงบกลางมากลบบัญชีนี้เพราะตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่2 เดือนไม่สามารถขายข้าวในมือได้ตามอย่างที่คุยไว้ก็เลยต้องหาเงินมาปิดบัญชีให้ลงตัวนะฉะนั้นเงิน 7,100 ล้านบาทนี้มันไม่ได้มีผลต่อการทำข้าวถุงราคาถูกออกขายเพื่อช่วยคนจนแต่เบิกงบตรงนี้มาเพื่อไปอุดเงินที่ขาดอีก 50,000 ล้านบาท
อืม
ทำให้บัญชีนั้น ปิดตัวลงได้
อืม
นะฮะตอนนี้บัญชียังปิดไม่ได้
อืม
ครับ
นี่ฮะชัดเจนเลยนะฮะลองบวกลบคูณหารกันดูตัวเลขง่ายๆฮะมีแค่ไม่กี่ตัวนะฮะ
ครับ
ครับ
แล้วก็วันนี้คุณอภิสิทธิ์ก็พูดถึงเรื่องที่รัฐบาลกำลังจะขึ้นภาษีแวต
แล้ว ครับ
จาก 7% ขึ้นมาอีก
ครับ
1% เป็น 8% เนี่ยนะครับที่บอกว่าจะทำให้ได้เงินเพิ่มเข้ามาอีกประมาณ 50,000 ล้านบาทคุณวิสิทธิ์บอกว่าจริงๆถ้าไปแก้ปัญหาในโครงการรับจำนำข้าวไม่ให้มันขาดทุนได้เนี่ยเอาเงินกลับคืนมา 200,000 ล้านเนี่ย แทนที่จะขึ้นภาษีแวต ก็สมควรที่จะต้องลดแวตลงให้เหลือ 5% ด้วยซ้ำ
อืม
แต่กลายเป็นแบบนี้เนี่ยปรากฏว่า พอสูญเสียจากการทุจริตเชิงนโยบายไปแล้วเนี่ยกลับโยนภาระ มาให้กับประชาชนโดยการขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มนะฮะ คุณวิสิทธิ์บอกผมไม่เห็นด้วยที่ต้องไปรีดรายได้ของประชาชนในภาวะเช่นนี้เพราะยังเชื่อว่าถ้ารัฐบาลแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันปีละหลายแสนล้านบาทได้เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไปเก็บภาษีแวตมูลค่าเพิ่มเพราะว่ามันไปผลักภาระให้ประชาชนเนี่ยฮะ
อืม
แล้วก็เนี่ย บอกว่าขึ้นแวต 1% ได้เงินเข้ากระเป๋า 50,000 ล้านคุณวิสิทธิ์บอกคุณไปแก้ปัญหาที่ โครงการรับจำนำข้าวเนี่ยสูญเสีย 200,000 ล้านเนี่ยตรงนี้ก็แก้ได้แล้วนะฮะ
นี่ฮะ คุณอภิสิทธิ์บอกนะฮะว่าเนี่ยไม่เคยมีรัฐบาลไหนที่หาเสียงกับประชาชนด้วยการจะขึ้นแวตนะฮะจะขึ้นภาษี
ครับ อืม
จะกู้แต่ว่ารัฐบาลนี้ทำหมดเลยนะครับตอนนี้มีแนวโน้มจะขึ้นภาษีแวตจาก 7 เป็น 8% นะครับ
อืม
นี่นะฮะ อันนี้ก็เรื่องข้าว
ครับ
ครับ
วันนี้คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะวันนี้ไปเปิดตัวหนังสือที่มหกรรมหนังสือแห่งชาติด้วยนะฮะที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะฮะ หนังสือชื่อ The Simple Truth นะฮะ ซึ่งเป็นหนังสือฉบับภาษาอังกฤษนะครับโดยแปลมาจากเล่มภาษาไทยชื่อความจริงไม่มีสี นี่ เนื้อหาในเล่มนั้นก็มาจากประสบการณ์ของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับที่บอกเล่าเรื่องราวสถานการณ์ทางการเมืองเมื่อครั้งเป็นนายก
อืม
อืม
นะฮะแล้วก็บันทึกเหตุการณ์ความวุ่นวายทางการเมืองตลอดจนการสลายการชุมนุมในปี 53 นะฮะ The Simple Truth ความจริงไม่มีสี เนื้อหานั้นระบุถึงการตัดสิน ใจในเหตุการณ์สำคัญนะครับของรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจการทำงานในตอนนั้นรวมทั้งเพื่อลดข้อสงสัยและความเข้าใจผิดในสังคม แล้วก็ให้สังคมรับทราบข้อเท็จจริงที่ถูกบิดเบือนโดยไม่มีเจตนาสร้างความแตกแยกหรือหวังผลทางการเมืองแต่อย่างใด หนังสือเล่มนี้เป็นการเรียบเรียงของนายกรณ์ จติกาวนิชนะครับอดีตรัฐมนตรีคลัง ซึ่งคุณอภิสิทธิ์พร้อมด้วยคุณกรณ์วันนี้ก็เดินทางมาแจกลายเซ็นนะฮะและพบปะกับบรรดาแฟนๆนักอ่านในงานมหกรรมหนังสือแห่งชาติ ที่บูธของสำนักพิมพ์โพสต์บุ๊กนะครับ
อืม
นี่เป็นของสำนักพิมพ์โพสต์บุ๊ก
ฮะ
อืม
นี่ฮะ
The Simple Truth
The Simple Truth นะฮะ
เป็นไทยใช่ไหมแปลเป็นไทยไหม
เป็นแปลจากไทยฮะเป็นภาษาอังกฤษ
อืม
นี่ฮะถ้าเป็นภาษาไทยผมไม่รู้มีอยู่ว่าความจริงไม่มีสี
อืมอืม
ก็รัฐบาลคุณอภิสิทธิ์นั้นก็ปี 52 ก็เจอเสื้อแดงป่วนใช่ไหม
ครับ
ครับ
จนล้มการประชุมเอเปก
ใช่
เราคงจำได้ที่พัทยาโอ้ตอนนั้นร้ายแรงมากนะฮะแล้วก็มีเรื่องรถแก๊สที่แฟลตดินแดงอะไรฮะแต่ตอนนั้นทางเสื้อแดงก็ถูกควบคุมตัวแล้วก็ออกมานะฮะทีนี้
อืม
ตอนนั้นไม่มีการสลายการชุมนุมของเสื้อแดง
ครับ
นะแบบเสียเลือดเสียเนื้อ
อืม
นะครับแล้วก็ปี 53 ก็เอาใหม่นะฮะ
ครับ
เสื้อแดงเอาใหม่
หนักกว่าเดิมอีก
หนักกว่าเดิมนะฮะปี 52 เราจำได้ตอนนั้นเนี่ยมีเรื่องของการ ทุบรถคุณอภิสิทธิ์ที่กระทรวงมหาดไทยด้วย
ใช่ ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ทุบรถของคุณนิพนธ์ด้วย
อืมอืม
ใช่ไหมฮะ นี่ฮะแล้วก็ปี 53 ปี 53 เนี่ยนะฮะคือมันเหมือนกับบางฝ่ายต้องการให้มีประชาชนตายให้ได้
ใช่ อืม
เพื่อที่จะได้ไปกล่าวหารัฐบาลว่าทำให้ประชาชนตาย
อืม
แล้วก็มีประชาชนตายจริงๆนะเพราะมีชายชุดดำเที่ยวเอา
ใช่
M79 ไปยิงใครต่อใคร
ครับ
ก็ลองไปดูในหนังสือแล้วกันนะครับ
ได้ครับ
เอาละฮะเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ